สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูความคล่องของรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า คูโบต้ากับคล่องคือกันนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสะเกษแมคโครซิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝนก็จะมาแล้วครับ เมฆดำมาเลย ย้อยแล้วครับพี่น้อง ย้อยแล้ว เอา แล้วทันวะ ทางฝั่งชายแดนก็ดุเดือดเหมือนกันนะครับ โอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วบ่เนาะ เกี่ยวข้าวแล้วเด้อ ยังยองกันครับ ข้าวผมบ่ทันได้เกี่ยวนำหมู่อยู่ บ่มีข้าวห่อไปกินเด้นี่ ถ้าสมมุติว่าให้อพยพ อย่างขี้ร้ายก็ให้ได้เกี่ยวตากถิ่มไว้ให้ทหารได้นึ่งกินยังไคเด้อครับ ขอแสดงความเสียใจกับทหารที่เสียขานะครับ ไม่มีใครอยากเสียขานะ ต่อให้มีขาเทียมก็ไม่มีใครอยากเสียขาแท้นะครับ มันจั่งใดของมันเขมรนี่ ได้ยินข่าวว่าวันนี้ก็เจอมันขึ้นมาในเขตของเราอีกนะ มันบ่แม่นมันสิมาลอยวางระเบิดอีกบ่ครับ แต่พอดีทหารไทยเราไปเจอก่อน ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรนะครับ มันอยากตายหรือว่ายังไง อยู่ดีๆ มายุมาแหย่เขาอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าฝั่งเขมรเขาอยู่ดีๆ ไม่อะไรแล้ว ไทยเราก็ไม่อะไรแล้วนะครับ แต่ว่าในข่าวกับหน้างานจริงมันก็คนละเรื่องกันนะ หน้างานจริงก็มีปะทะคารม มีปะทะกันเหมือนเมื่อก่อนแหละ เหมือนตอนที่จะได้ยิงกันนั่นแหละ <laughs> ผมว่ารอบนี้ก็ไม่น่ารอด น่าจะยิงนะครับ แต่ไม่รู้ตอนไหน ก็คาดเดาไปอย่างนั้นแหละครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ว่าเขมรไม่ดีนะ ถ้าต่างคนต่างอยู่ก็ไม่เคยคิดว่าแบ่งชั้นวรรณะ ไม่เคยว่าเขมรเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้นะ เป็นคนเหมือนกันนะ เขมรเขาก็เป็นคน ไทยเราก็เป็นคน แต่ว่ามันต่างกันที่จิตใจนี่แหละครับ มันก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาแหละ ที่ให้มาทำอะ บางทีทหารอาจจะไม่อยากมา แต่ว่าก็มีคำสั่งมาจากเบื้องบน อย่างนี้แหละครับ ก็เลยกลายเป็นทะเลาะกันไม่รู้เลิก เอ้า นอกเรื่องไม่ต้องไปสนใจหรอก เขาสั่งให้อพยพก็อพยพ เขาไม่ให้อพยพก็อยู่นี่แหละครับ หาถ่ายรถเกี่ยวข้าวให้พี่น้อง FC ได้รับชมเหมือนเดิมแหละ เสียงอะไรเนาะ ข้าวพันธุ์ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ